อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ อยู่หน้างานขุดเหมือนเดิมครับวันนี้นะ โอ้ นี่รื้อคันนาเก่านะ ทางค่อนข้างน่วมนะ เดี๋ยววันนี้มีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับวันนี้กี่ปลายเจ๊เกือบลงนะ ถ้ารถแกไม่แรงนี่อยู่แล้วนะเมื่อกี้นะ อ่ะ มาดูคุณปู่ครับคุณปู่หน้ายาวนะ ไม่ น่วมแล้วนะ เออ เออ ว้าวโอ้ แรงครับหน้ายางใหญ่นะ ไม่จมง่ายๆนะครับ นี่ น่วมแล้วนะ นี่ครับ จัดพื้นนาใหม่เลยนะ ป่าเด่นครับ นาป่าเด่นเองนะ ไปดูว่าเสียยวนทำไร ต้นสะเดานะ นี่ เจ้ามาร์คทีปีศาจครับ <laughs> ว่าอะไรกับปีศาจนะ นี่ เดินเงียบแล้วนะ มาร์คทีเราเดินเงียบแล้วครับ <laughs> นี่ จัดทรงที่นาใหม่นะ วาเดนบอกว่าต้องเอาข้าวให้ได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ นี่บิดนะ นี่ อ้าวมีคนมา มีอะไรเนาะนี่ จะลอกนาหรือจะสั่งดินเนาะนี่ นู่น ขับรถไฟฟ้ามานะสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ มาแล้วครับรื้อคันนะ ก็เสียงนิ่มเลยนะเดี๋ยวมาคีนะ นี่ ประเด็นว่ามีงูเหลือมนะ มีงูหลามเปล่าเดี๋ยวไปดูครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้นี่ ไหนขาวไม่เห็นนะ ฮะ นี่ อ่ะ วับ นี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอรถหกล้อนะ นี่ มีหมามันขึ้นเทรลเลอร์มานะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปดู รถป๋าโตนะ โอ้ รู้แล้ว โอ้งูงู โอ้ ดูงูครับโอ้เป็นแผลนะ โอ้ ไอ้อุ้งอุ้งอุ้ง โอ้งูเหลือมเหรอ งูหลามนะไม่ใช่งูเหลือมนะ นี่ มีแผลนะ หยุดเลยหยุดนิ่งอยู่เฉยๆเลย จะไล่หรือเปล่าเนี่ย จะมาป่านะ งูตายายหรือเปล่าเนาะ นี่ โอ้โห ก้อนดินโยนนะเมื่อกี้นะ โอ้ โอ้มันเตรียมตัวสู้นะ
ตัดหญ้าตัวเห็น
โอ้ เออ นู่นู่ <laughs> ดู
โอ้มีไอ้นี่มีไอ้นี่อยู่บนตัวเยอะแยะเลย
แผลไอ้เห็บอ่ะ เออ
อยู่บนหัวมันหลายตัวตัวมันก็ต้องตัว
เออ
ถ้าตัวนี้เจอกันจับ
อ่าอ่า
ตัดหญ้าก็คืออะไรก็อยู่
เออ
ตรงนี้นะ
เออ ให้อยู่นี่แหละหนู เอ็งกินหนูคนเดียวเลยเนาะ
อ้วนกินไม่เลย
เฮ้ยมือมือมือ มันเอาจริงเนี่ย
เอ๊ะเตะไม่ได้เลยนะ
เออมาอยู่นาเขาแล้วก็ อยู่นาเขาแล้วเนาะ ครับ เราไม่ทำอะไรนะปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติครับ เรา เขาอยู่ของเขานะ เราก็อยู่ของเราครับ ไปทางนู้นไปทางนู้น อย่าไปทางนู้นให้ไปป่านะนู่นครับป่าอยู่ทางนู้นนะ ไม่ให้มาทางนี้อันตรายครับ อันตรายนะ ทางนี้เป็นนี่เป็นทุ่งนานะอันตรายครับอันตราย จะให้เข้าไปป่าทางนู้นนะ นู่นเป็นป่าครับ ป่าดอนเล็กๆนะ โอ้ ไปทางนู้นไปทางนู้น มาอะไรทางนี้ อันตรายเดี๋ยวคนเจอคนจับไปนะ นี่เข้ามาอยู่ในพงแล้วนะ เดี๋ยวหาถุงปุ๋ยมา หาถุงปุ๋ยถุงกระสอบมาให้มันเข้าแล้วก็เอาไปปล่อยในป่าดีกว่า มุดแล้ว มุดแล้ว อยู่ในฟางนะ นี่ มุดเข้าไปแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่นะ อ่าเดี๋ยวพักเรื่องงูก่อนครับ มาดูช่างพงแล้วลุยเนินให้ดูนะ อืม อ่ะ จะไหวไหมครับมาดูนะเกียร์ใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวพงนะโอ้ควันขาวแล้วนะ โอ้ น่วมนะ ไปแล้วครับ อ่ามาดูปลาทิ้งต่อนะ หัวซูโม่นะ เจ็ดโอเจ็ดซีครับ ดูทางน่วม เออ เออ ปลาทิ้งจับระเบิดนะ ถอยรับดินครับ นี่ เออ เออ ปลาทิ้งขย้ำมาดูนะ เออ เออ อยู่ อยู่อะไรอะไร เออ ไม่ยอมครับ อันนี้เป็นเผาอีหลงนะเผาไทยหลงนะ เอาเอาเลยเออ เออ ลึกกว่าเดิมโอ้ เออ ถอย ถอยถอยถอย เออ เออ เออไม่ยอมครับโอ้โหแรงนะ เอส โอ เจ็ด ซี ครับร้อยแปดสิบห้าแรงมานะ เอฟ เอ็ม ตัวแรกเลยครับไฟกลมนะ ถอยอีก <laughs> อ่าครับ ใช้สโลเหลืองนะ เออ โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ ป่าเจ๊กเป็นไงเนาะนี่ ไปแล้วครับ มาป่า ป่าจะผ่านไหมเนาะเนี่ย อย่างแปดครับอย่างเก้าลงนะมีเนี่ยป่าทิ้งสับระเบิดลงนะ นี่ อ่าครับเดี๋ยวมารอลุ้นดูคลิปต่อไปนะ มันจะยาวเกินนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ